ค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันก็เดินทางนะคะ ไปรับเด็กๆนะคะ แล้วก็แวะเที่ยวด้วยนะแม่ย่าก็คุณย่านะคะก็เชิญนะอัญเชิญมาหลายรอบแล้วนะ วันนี้เราก็เลยได้โอกาสนะคะไปรับเด็กๆด้วย แล้วก็แวะเที่ยวด้วยสัก2-3วันเนาะ กำลังเดินทางนะคะ จากลินคอนนะคะมา ถึงตรงนี้ก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมงแล้วนะ ออกจากบ้าน 8 โมง ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วนะ 2 ชั่วโมงผ่านไปนะ ก็ถึง ครึ่งทางนะคะ ถึงประมาณแมนเชสเตอร์นะคะ เมืองนี้ก็ค่อนข้างจะภูเขาเยอะนะคะภูเขาเล็กๆเตี้ยๆเขาเรียก hill นะคะ hill นะก็ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านนะเมือง แมนเชสเตอร์นะคะ กำลังจะเข้าดีกว่านะกำลังจะเข้าผ่านไปเมืองแมนเชสเตอร์นะคะเพื่อจะไปขึ้นเรือที่แลนคาสเตอร์นะคะ บรรยากาศก็รถเยอะค่ะวันนี้ เพราะว่ามันเป็นทางมอเตอร์เวย์ ปกติแล้วเราก็จะไปทาง farm road นะคะ แต่วันนี้เราเดินทางโดย มอเตอร์เวย์กันนะคะ ก็จะหูอื้อนิดนึง คนก็กำลังซีเรียสนะในการขับรถ ตั้งใจอย่างแรงนะ ตอนนี้เราก็แวะเข้าห้องน้ำไปสองรอบแล้วนะ
Just going over that hill, my ears.
Yeah, I know you have to swallow your
No. Yeah, but
mouth thing.
Yeah.
Suck it. Don't know what to go.
Swap.
เวลาขึ้นคอยนะ ขึ้นเนินลงเนินนะ ถ้าสมมติว่าหูอื้อนะคะ ก็กลืนน้ำลายค่ะท่านผู้ชม แล้วมันก็จะหายนะ มันก็จะหายไปนะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาแวะเข้าห้องน้ำนะคะ เป็นรอบที่3นะคะท่านผู้ชม Similar similar or not?
Everything similar, man.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมเหลืออีก 18 ไมล์นะคะ ไมล์หนึ่งก็1กิโล6นะคะ 1.6 กิโลนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขับรถมาเหนื่อยนะคะ <laughs> เหนื่อยแอแล่เลย บรรยากาศสองข้างทางก็ยัง ครึ้มอยู่นะคะ อันนี้เขาก็เลี้ยงวัว ฝนก็ลงเม็ดปรอยๆนะคะ เม็ดปรอยๆ ตอนนี้เราก็มาถึงแลนคาสเตอร์ Lancaster
Looks like fun.
แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11นาฬิกา34 นาที ใช้เวลาเดินทางกี่โมงละเอก9 10 11 3 hour 30 minutes ใช่ไหม
Mm.
About that นะคะท่านผู้ชม ยังเห็นแต่ถนนอยู่ เพราะว่าเรามาทางมอเตอร์เวย์นะคะวันนี้
Are we there already? How boring.
No, not yet. I think we lucky not go that small road there. I very scared.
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 Duh.
ถึงแล้วนะคะใกล้จะถึงท่าเรือแล้ว ก่อนจะถึงท่าเรือก็ดูบ้านนะคะท่านผู้ชม บ้านแถวนี้ก็คล้ายๆกันนะคะท่านผู้ชมกับทั่วๆไปนะ บ้านเขาจะสร้างลักษณะคล้ายๆกัน ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือแล้วพี่น้อง มาถ่ายอยู่หม้อง พักผู้โดยสาร
Have you seen they've done a lot of decoration since last renovation?
What decoration? No, I not.
New sofas, new flooring, new carpeting.
Where? I not see yet.
Faux shrubbery, shrubs.
No.
New lighting,
Oh, yeah, แล้ว look with him too much เนาะ
new walling, new ceiling.
Oh, yeah. How long we not been here? 5 years.
Yeah. New artwork, that's interesting.
บ่ได้มา5ปีแล้วพี่น้อง เคยมา one time ฮะ We come here
New signage.
two time, one time, one time, yeah.
Two, I think.
อยู่เลย
Two?
อือฮึมาถ่ายรูปนะ take a photo เลยมา smile เลยลูกเข้า โอเค
Can I go sleep?
Yes.
Cannot, can you?
Why not?
It's rude, no? What do you think?
Good for who? You can sleep like not sit down sleeping. เออจะจักกะดี You know what to take back now, huh? Later, huh?
5 minutes. I'll get the trolley
Okay. Okay.
and then bring.
โอ้รถบักง่ายหนึ่งอยู่ทั้งเรือเรือ เรือออกแล้ว
There, look. There, look.
ฮะ How far in there?
No.
Yeah.
Ireland, Northern Ireland, yes.
Yeah. But not far from Northern Ireland, huh?
Why does it take so long to get there for? I know it's not a speedboat, but
Mm.
oh well. So we must be there. Are we Heysham, is it? Hold on, where else? Oh, is that Heysham there, is it?
Mm-hmm.
I don't think so. We must be. We're not in Liverpool, so it's that one, is it? That's Lancaster in Lancashire. Lancashire must be northwest of Manchester and Liverpool. Yeah. Mm-hmm. Hmm.
Cannot see.
Mm. You got your passport ready as well, haven't you?
In my bag should be fine. แทนแทนแทน
Hello.
เออ You meet me? Give me a hug.
Yeah. Yeah,
We made it.
Are those your suitcases?
Yeah, I need take it. That one. So where we out then?
It's closed.
Oh, can you put that one somewhere? You put that one somewhere I can. Yeah, I'm fine. How are you, mommy?
Where is Dan?
What deck's that on? What deck? Level?
About the
Cafeteria. Got quite a good seat.
<laughs> แมทธิว look big เหรอ
Jessica's got some nice clothes on.
อืม
It's a nice green coat.
นั่นดิ เอา how many bag แมทธิวอ๋อ how many car? Take a two car ฮะ
Oh. What's you driving, Jessica?
Got whatever you want.
Yeah, okay.
Am I taller?
Yeah, I think so. Why you look too big?
You're gonna Thanks, Matthew.
ถึงแล้วที่พักจะกล้าไปเอา
Not bad.
ไม่ go go หอที่พักแล้วหอที่พักพี่น้อง
Picture there, Jessica. That's where you staying.
เนี่ยเมียว่า take photo ว่าซั่นว่ะไปก่อนเด้อก็สิบ่ท่าอู้ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ เกรทเฮาส์อากาศหนาวหนาวตัวละถึงแล้วพี่น้องที่พัก มาถึงที่พักวางผักวางปลาโอ้
Oh, that's lovely. Again, again, again. There's the bar, Andrew. Oh, isn't that lovely?
Mm. Well done, Jessica.
Lovely, dear.
Well done, well done.
You been biting your nails again?
Bravo. No, they're very nice.
Okay.
Won't keep going now.
So that's the bar.